โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ จำนวนนักเรียน 2,034 คน 61 ห้องเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ตั้งอยู่เลขที่ 271 หมู่ 2 ถนน ITU ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่ 27 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา อักษรย่อ สพส สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน พระธาตุดุม คติพจน์ ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่สันติ สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ชมพู สีน้ำเงิน หมายถึง ความเข้มแข็ง อดทน สีชมพู หมายถึง ความรัก ความสามัคคี ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนคนที่ 10 นายเกษมศักดิ์ทองสุ โดยมีรองผู้อำนวยการ 4 คน ดังนี้ นางสิริจันทร์พลอยแพงพิมพ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายภาชกรโกพลรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปและกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นางสุมาลีหนูทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางมาริสาเสียนกระโทก รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ มีบุคลากรทั้งหมด 131 คน มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ได้รับความร่วมมือจากชุมชน เครือข่ายศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนให้ประสบความสำเร็จ ควบคู่กับการดำเนินงาน ภายใต้ค่านิยมขององค์กร คือ มุ่งมั่น สร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนา วัฒนธรรมองค์กร ทำงานเป็นทีมเพื่อบรรลุเป้าหมาย พร้อมให้บริการชุมชน มีการบริหารงานสู่ความเป็นเลิศ ระบบงาน 3 ระบบ คือ ระบบการจัดการเรียนการสอน ระบบสนับสนุน ระบบกิจกรรมนักเรียน มีการพัฒนาหลักสูตรให้เทียบเคียงมาตรฐานสากล สนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีศักยภาพ เป็นพลเมืองโลกที่ดี หรือเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารได้อย่างน้อย 2 ภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ โดยโรงเรียนได้เพิ่มรายวิชาเพิ่มเติม ที่เน้นการสื่อสาร 2 ภาษา คือ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ทุกระดับชั้น รายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมตามจุดเน้น เพื่อให้นักเรียนพัฒนาอย่างรอบด้าน กิจกรรมที่มีความโดดเด่น คือ กิจกรรม To be Number One นักเรียนทุกคนเป็นสมาชิกชมรม ด้านอาคารเรียน ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และได้รับการสนับสนุนจากสมาคมครูและผู้ปกครอง ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการโรงเรียนตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาให้บุคลากรมีความเป็นครูมืออาชีพ ได้พัฒนาทางด้านวิชาการ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีงามให้กับนักเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ให้ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก สู่ศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีวิสัยทัศน์ และเป้าหมายที่ชัดเจน ในการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม มีรางวัลและผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากมาย ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น ส่งผลให้มีนักเรียนเพิ่มขึ้นในทุกปีการศึกษา โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา ได้ดำเนินการและขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข และมีจุดเน้นเรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในสถานศึกษา และได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 4 ประการ คือ สะอาด รักษาความสะอาดในพื้นที่ทั้งภายนอกและภายใน สร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ สะดวก ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สบาย มีระบบน้ำไฟฟ้าให้เพียงพอและปลอดภัย มีสุขลักษณะรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายใน เกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากการทุ่มเทแรงกายและแรงใจของครูและบุคลากร ด้วยความรัก ความผูกพันของเลือดน้ำเงินชมพู โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา พร้อมที่จะมุ่งมั่นในการสร้างคนเก่ง คนดี เพื่อพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป